สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม .สี่ นะครับ ที่เรียนหนังสือภาษาอังกฤษโดยหนังสือ Upload นะครับ Upload สี่ นะครับ เป็นหนังสือ สำหรับสำหรับชั้นม .สี่ ครับ ก็สวัสดีคุณครู สวัสดีเพื่อน เพื่อนครูนะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครอง และสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เราจะมาเริ่มดูเนื้อหาข้างในกันนะครับ ผมจะใช้วิธีการอธิบายนะครับ อธิบายเพื่อ ใช้สำหรับการสอน สำหรับนักเรียนที่อาจจะไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ไม่ใช่เป็นการเฉลยหนังสือนะครับ เน้นเน้นว่าไม่ใช่การเฉลยหนังสือ แต่เป็นการอธิบาย เนื้อหา ต่างๆนะครับ ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ในอีกทางหนึ่งนะครับเรียนรู้ได้อีกทางหนึ่งสำหรับนักเรียนที่ต้องการจะหา หนังสือเฉลยนะครับ นักเรียนสามารถหาได้เยอะอยู่แล้วนะครับ มีมีหนังสือเฉลยขายนะครับ นักเรียนลองหาดูถ้าเกิดจะดูเฉพาะเฉลยนะครับ เฉลยจะไม่ นักเรียนก็จะได้ได้แต่ลอกเฉยๆนะครับ ไม่ได้ความรู้ตรงนี้ของครูจะอธิบายและให้นักเรียนทำเองได้นะครับ เราจะมาเริ่มกัน ดูด้วยกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เรามาถึง หนึ่งจุดสิบ นะครับ Celebrity นะครับ Celebrity แปลว่าคนดังนะครับ คนดังคนมีชื่อเสียง เซเลบนะครับ นะครับ คนดังหรือเซเลบที่เราเรียกกันภาษาไทยเราเรียกเซเลบใช่ไหมครับ Celebrities ก็คือคนดังนะครับ คนดัง คนดังทางด้านกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาดูข้อหนึ่งครับ Look at the sport ดูกีฬาใน in the picture which one do you play คุณเล่น คุณเล่นอะไรนะครับ Which one would you like to try คุณอยากลองเล่นอะไรล่ะ I play football and baseball. I like to try polo นะครับ ฉันเล่นฟุตบอลกับเบสบอลนะ แต่ฉันอยากจะลองเล่นโปโลดู <laughs> นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ข้อ B นะครับ list the sport under the heading นะครับ listen and say นะครับ outdoor นี่ กีฬากลางแจ้ง indoor กีฬาในร่มนะครับ กีฬาที่เป็นทีมนะครับ individual นี่กีฬากีฬาที่เป็นเดี่ยวๆนะครับ เล่นเดี่ยวๆ ลองดูนะครับ มีอะไรเยอะเลย นะครับ คงได้นะครับ รูปบอกอยู่แล้ว Reading ครับ ข้อ A ครับบอกว่า What do you know about the woman in the photographs below? คุณรู้จักรูปผู้หญิงที่อยู่ข้างล่างไหมนะครับ How similar หรือ different นะมันเหมือนหรือต่างกันยังไง are they นะครับ Listen and read and find out ลองอ่านและตอบดูครับ Check this word ศัพท์ต่อไปนี้ลองหาดูนะครับบอกว่า trophies doubt room proud of เนี่ย success ประสบความสำเร็จนะครับ outgoing brave afraid of นี่กลัวนะ dark นี่มืด หรือผิวเข้มนะครับ fashion line whereas weight น้ำหนักนะครับ The Williams Sister เนี่ยเป็นครอบครัววิลเลียมนะครับ เป็นเป็นครอบครัวที่ชอบตีเก่งตีเทนนิสนะครับ เซเลน่า fashion line นะครับเซเลน่าก็แต่งตัวเป็นแฟชั่นเหมือนกันนะครับ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับ เก่งมากๆ The Williams Sister The Celebrity Tennis Star เป็นดาว ดาว ดาวเด่นทางด้านเทนนิสนะครับ Venus and Serena Williams are probably the most famous sisters เป็นพี่น้องที่มีชื่อเสียงกันทางด้านเทนนิสนะครับ in the world of sport โลกกีฬา They have so many trophies ได้รับรางวัลนะครับ That is doubt there is room in their house for all of them นะครับได้รับถ้วยรับถ้วยรางวัลเลย มีเป็นห้องเลยนะครับ The girl love tennis เขาชอบเทนนิสมากนะครับ แต่ father พ่อเขาชื่อริชาร์ด He is their manager เป็นผู้จัดการนะครับ and he is very proud of his daughter's success เขาภูมิใจในความสำเร็จของลูกสาวเขามากนะครับ วีนัสนะวีนัสวิลเลียมนะ is a year a year older อายุมากกว่าปีหนึ่งนะครับ a little taller สูงกว่าเล็กน้อยนะครับ than her sister ครับ น้องสาวครับนวีนัสวิลเลียมอันนี้เซเลนาวิลเลียมนะครับ is shy ขี้อายนะครับ and quieter than Venus ขี้อายแล้วก็เงียบมากกว่า Venus นะครับ Venus is more outgoing จะออกไปเที่ยวบ้างนะครับ than her sister มากกว่าน้องสาวนะครับ ชอบออกไปโน่นไปนี่ไปเที่ยวนะครับ Venus is braver กล้าหาญมากกว่า Serena นะครับ Serena is afraid of the dark กลัวความมืดนะครับ Serena has her own fashion line นะครับ มีมีแฟชั่นก็เป็นของตัวเองนะครับ Serena is five feet ten inches tall สูง ห้าฟุต สิบ นิ้ว Whereas uh, Venus is six feet one inch tall นะครับ สูง หก ฟุต หนึ่ง นิ้วครับ Serena weight less than Venus Serena มีน้ำหนักน้อยกว่า Venus ครับ นี่เป็นการประโยคเปรียบเทียบระหว่าง Celebrity นะครับสองคนที่เก่งทางด้านเทนนิสนะครับ อันนี้ให้อ่านใหม่แล้วใส่ true false จากเนื้อเรื่องเมื่อกี้นี้นะครับ Everyday English ครับ agreeing disagree การเห็นด้วยและการไม่เห็นด้วยครับ ประโยคถ้าเห็นด้วยพูดว่าอะไรนะครับ I agree you are right คุณพูดถูกนะครับ Sure yes that's true อันนี้เห็นด้วยกับที่เขาพูดมา ถ้าไม่เห็นด้วยกับ I don't think so ฉันไม่ไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ I don't agree ฉันไม่เห็นด้วยหรอก No that's not right อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ Yes ใช่แต่นะ ถ้ามีแต่ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าไม่เห็นด้วยนะครับ Fast เร็ว rich รวย famous มีชื่อเสียงนะครับ smart นี่เก่งหรือฉลาดนะครับ successful นี่ประสบความสำเร็จ pretty สวยงามดีนะครับ attractive น่ารักครับ talented นี่ฉลาดเก่งนะครับ handsome ก็หล่อนะครับ young อายุน้อยครับ Cristiano Ronaldo is faster than Lionel Messi นะ I don't think so ฉันไม่ฉันไม่เห็นด้วยนะ <laughs> นะครับนี่ให้ฟังดูนะครับ young อายุน้อยนะ old กับอายุมากกว่า short เตี้ยนะครับ tall สูง Britney Spears ครับ Britney Spears รู้จักนะครับเนี่ย Date of birth two December ครับ Birth place ที่เกิดครับ เกิดที่ลุยเซียนา ยู เอส เอ ครับ Height ความสูง ห้า ฟุตครับ Name เนี่ยคริสติน่าอากิล่านะครับ Date of birth เป็นอ่า Date of birth ก็เกิดวันที่สิบแปด สิบแปด เดือนอะไรถ้าน่าจะเป็นเดือนนะครับและนี้ปีนะครับ Place of birth ก็ ชื่อเมืองนะครับ อะไรอเมริกานะความสูงครับ หนึ่งฟุตเท่ากับ สามสิบจุดสี่แปด เซนนะครับ สิบสอง ฟุต เอ้ย สิบสอง นิ้วเท่ากับ เท่ากับ สิบสอง นิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วเท่ากับยี่ สองจุดห้าสี่ เซนครับ อันหลังนี้เป็น self check แล้วนะครับ เป็น เป็นการทดสอบตัวเองนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยครูสุวัฒน์นะครับ โดยผมครูสุวัฒน์ เพื่อช่วยนักเรียนในการทบทวนเนื้อหานะครับ ในการทบทวนเนื้อหาที่อาจจะเรียนมาแล้ว หรือว่ายังไม่ได้เรียนเป็นการ เตรียมตัวเรียนให้ให้สามารถเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ ถ้าเกิดว่าคิด นักเรียนชอบที่จะให้ครูทำคลิปของหนังสือ Upload สี่ต่อนะครับ ทั้งคุณครูทั้งท่านผู้ปกครองทั้งนักเรียนนะครับ ถ้าสนใจให้ครูทำคลิปต่อในลักษณะนี้เป็นการอธิบายแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนใส่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ครูจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะทำต่อไหมนะครับ จะทำต่อไหมนะครับ หวังว่านักเรียนคงช่วยครูในการตัดสินใจได้นะครับ ถ้าเกิดคิดว่ามีประโยชน์สำหรับนักเรียนก็ใส่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างครูจะได้ทำต่อนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เรียนเก่งๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดปุ่มจอยให้ด้วย จะได้เป็นสมาชิกช่องของครูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ Please.